สวัสดีค่ะสมาชิก ATOMY ทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะปุ้ยได้มีโอกาสมากล่าวคำต้อนรับนะคะจากตอนที่ไม่ได้เจอกันมานานนานมากๆนะคะแล้วก็ตื่นเต้นตั้งแต่เดินขึ้นมานะคะใน เดินขึ้นลิฟต์มาเลยทีเดียวใครมีความตื่นเต้นเหมือนปุ้ยบ้างคะ แสดงว่าคุณจะได้เป็น Imperial นั่นเองนะคะ ค่ะทุกครั้งค่ะที่ปุ้ยมางาน ATOMY ทุกครั้งที่มีงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ปุ้ยจะมีความรู้สึกตื่นเต้น คำว่าตื่นเต้นคือการเติบโตนั่นเอง ปุ้ยเชื่อว่านะคะ ทุกการเติบโตคือ การที่เราจะต้องวิ่งขึ้นมาถึงบนเส้นชัยให้ได้นะคะวันนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตนะคะวิกฤตโควิดที่ผ่านมาซึ่งวิกฤตนี้เป็นวิกฤตที่ทั่วโลก นะคะ เกิดปัญหาทั่วโลกนั่นเองไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะพวกเราดังนั้นแล้วถามบอกว่า ทำไมวันนี้เราผ่านพ้นมาได้นะคะเราผ่านพ้นวิกฤตนี้มาได้ด้วยความเข้มแข็งนะคะเราจะเป็นกลุ่มที่เติบโตหรือเป็นกลุ่มที่ตาย นะคะ เราอยู่ที่ตัวเราค่ะ นะคะวันนี้บริษัท ATOMY ค่ะ เติบโตตลอดเวลานะคะในขณะที่นะคะ บริษัทบางบริษัทนะคะเกิด ล้มหายตายจากไปนะคะแต่ในขณะเดียวกันที่บริษัท ATOMY นะคะเติบโตซึ่งเป็น ให้เราเป็นที่ยืนยันให้เราได้เห็นว่าบริษัทของ ATOMY เป็นบริษัทที่เข้มแข็งแค่ไหนนะคะ ที่เมืองจีนเมื่อเดือน4นะคะมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษานะคะเดือนเมษายนนะคะ ประเทศจีนนะคะซึ่งเกิดวิกฤตรุนแรงมากๆในขณะนั้นก็ ATOMY ก็ได้ไปเปิดนะคะเปิดที่ประเทศจีนนะคะครั้งแรกที่นั่นถามบอกว่า ATOMY เข้มแข็งไหมคะ เข้มแข็งค่ะแล้วก็แข็งแรงมากๆเป็นบริษัทที่น่าไว้วางใจแล้วก็เราสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อ3ปีที่แล้วนะคะ3ปีที่แล้วที่ปุ้ยได้มีโอกาสได้รู้จักบริษัทนี้นะคะ ถ้าวันนั้นปุ้ยไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไฟล์นั้นปุ้ยก็คงไม่รู้จัก ATOMY แล้ววันนี้ก็คงไม่มีมายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะ วันนั้นปุ้ยได้ รู้จัก ATOMY แล้วก็ยังมองกลับไปเหมือนเดิมค่ะว่า โชคดีที่วันนั้นได้ขึ้นเครื่องบินลำนั้นนะคะแล้วได้รู้จัก ATOMY นะคะไม่เคยมองหันหลังกลับไปแล้วรู้สึกเสียดายเลยสักครั้งหนึ่งที่มาทำธุรกิจ ATOMY นี้นะคะ ค่ะ มีเรื่องเล่านิดนึงค่ะ ระหว่างที่เกิดวิกฤต ATOMY นะคะ ปุ้ยก็มีครอบครัวปุ้ยนะคะมีปุ้ยคนเดียวที่อยู่ในเมืองไทยนะคะนอกนั้นลูกชายลูกสาวอยู่ที่ ลูกชายอยู่ที่เยอรมันโทรศัพท์มาหาปุ้ยค่ะ มาม่า หนูกลัวจังเลย หนูกลัวอะไรลูกหนูกลัวว่าหนูจะโดนถูกไล่ออก นะคะ เด็กคนนี้อยู่ที่เยอรมันเด็กคนนี้เรียนหนังสือจบปริญญาโทและปริญญาตรีและปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษถามบอกว่า วันนี้ค่ะวิกฤตเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นวิกฤตเฉพาะคนจนหรือคนรวยนะคะ หรือคนเก่งหรือคนไม่เก่ง นะคะ วันนี้ทุกคนพบวิกฤตนี้เด็กคนนั้นร้องไห้ค่ะลูกชายปุยร้องไห้มาม่าหนูจะทำยังไงถ้าหนูโดนถูกไล่ออก ความที่มาม่า ปุยเองเป็นคนที่มั่นใจกับธุรกิจอะโตมี่ปุยบอกไม่เป็นไรลูกหนูก็กลับมาเมืองไทยไง มาทำงานกับมาม่ากลัวอะไรลูก หนูไม่ต้องกลัว นะคะให้หนูเดินเข้าไปในบริษัทอย่างมั่นใจ เขาไม่ไล่คนมั่นใจออกจากบริษัทหรอกลูก นะคะ เพราะฉะนั้นเราเช่นกันค่ะ วุ้ยอยากให้ทุกคนมั่นใจกับธุรกิจอะโตมี่ค่ะ ว่าอะโตมี่สามารถทำให้เราเติบโตได้สามารถเราทำให้เราประสบความสำเร็จได้ นะคะ วันนี้ค่ะอาจจะมีท่านใหม่ที่เข้ามานะคะคนที่ยังไม่รู้จักอะโตมี่นะคะสมาชิกท่านใหม่ที่เข้ามานะคะวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีฝันค่ะ ขั้นแรกเลยคือการที่เราต้องมีฝันค่ะ บางคนนะคะมีเด็กที่จบใหม่ๆนะคะแล้วก็ลืมความฝันของตัวเองเพราะอะไร เพราะงานที่มันลำบากเพราะโดน นายจ้างหรือใครบางคนนะคะหรือเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่ทำให้เราต้องลบความฝันของเราไปลบสิ่งที่เราเคยฝันว่าเราอยากจะเป็นนางฟ้าเราอยากจะเป็นทำงานดีๆเราอยากจะมีเงินเดือนเยอะๆเราอยากจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แต่วันนั้นนะคะมันความฝันของเราหายไป วิเชื่อว่าคนในนี้หลายๆท่าน นะคะที่มีความฝันแล้วก็หายไป วิตกกระจายค่ะ บางครั้งวิเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอมานานๆเขาบอกว่าเขาไม่มีความฝัน เขารู้สึกว่าเขา อะไรก็ได้ วิบอกว่าไม่ใช่นะเปลี่ยนตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ คุณไม่ได้อยู่แบบอะไรก็ได้ค่ะ คุณต้องอยู่แบบมีอนาคตแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุด นี่คือสิ่งที่ อะโตมี่3 ปีที่หล่อหลอมให้ปุ้ยเกิดความคิดแบบนี้ ปุ้ยถามบอกว่าวันนี้ที่คนที่มาใหม่ๆหรือคนที่ยังอยู่เก่าๆที่ยังลังเลกับธุรกิจอะโตมี่ อย่าลังเลค่ะ กล้าค่ะ มั่นใจค่ะ ความมั่นใจปุ้ยบอกแล้วใช่ไหมคะปุ้ยบอกลูกชายวันนี้ลูกชายปุ้ยหัวร้อนแล้วโทรศัพท์กลับมา เขาเกิดความมั่นใจค่ะ ว่าเขาไม่ลำบากแน่ๆความมั่นใจจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แค่นี้เอง แค่นี้เองจริงๆ เขาถามบอกว่าทำอะโตมี่ทำยังไงเมื่อกี้MD ของเราบอกว่ายังไงคะ ต้องใช้สินค้าค่ะ เห็นไหมคะหน้าปุ้ยเปลี่ยนไปมากๆใครไม่เชื่อไปดูย้อนไปดูใน ไลฟ์ Channel Atomy นะคะ หน้าปุ้ยไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ นะคะวันนี้เปลี่ยนแปลงไปด้วยสินค้า Atomy ทั้งหัวจรดเท้าเลยนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักก็คือสินค้าของ Atomy นั่นเองนะคะ สินค้า Atomy และอีกอันหนึ่งก็คือความมั่นใจในสินค้าความมั่นใจในบริษัทวันนี้ Atomy นะคะในขณะที่มีวิกฤต Atomy เป็นอันดับที่11ของโลก นะคะเป็นอันดับที่11ของโลกเป็นอันดับ9ของ Growth Rate ก็คือการเจริญเติบโตระดับโลก ปุ้ยบอกว่าอีกหน่อยอีกไม่กี่เท่าไหร่อีกไม่ถึง3ปี5ปีนี้ Atomy เป็นอันดับที่1ของประเทศของโลกแน่นอน แล้ววันนี้พวกเรารออะไรอยู่คะ กลัวกลัวกล้ากล้าเข้าเข้าออกออกกลัวกลัวกล้ากล้าเสียบปลั๊กเข้าเสียบปลั๊กออกแล้วตู้เย็นมันจะเย็นไหมคะ โอเคไหมคะเพราะฉะนั้น เสียบปลั๊กแล้วเสียบให้แน่นเข้าทุกระบบที่ Atomy มี นะคะเข้าทุกๆระบบไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามแต่ให้เข้าทุกระบบบางคนบอกว่าเข้าระบบแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยพูดเหมือนเดิมๆจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ลับมีดค่ะ การเข้าระบบก็คือการลับมีดลับมีดให้คม ฟันให้ขาด พูดครั้งเดียวรู้เรื่อง โอเคไหมคะ ถ้าคุณยิ่งเข้าระบบมากเท่าไหร่คุณก็จะคมมากเท่านั้น โอเคไหมคะเพราะฉะนั้น การที่คุณเข้าระบบคือการลับมีดนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครเอาความฝันของคุณไปทิ้งอย่าเอาความฝันของคุณไปทิ้งที่ไหนวันนี้กลับมาค่ะกลับมาฝันอย่างที่เคยฝันตอนเด็กๆแล้วลุกขึ้นมาทำธุรกิจ Atomy ลุกขึ้นมาทำความฝันของคุณให้เป็นความจริง นะคะ วันนี้ปุ้ยอยากจะพูด ออกมาด้วยความรู้สึกจากหัวใจของเราจริงๆว่า วันนี้คุณมาถูกที่ถูกทางแล้ว คุณมาในธุรกิจที่สะอาดแล้ว แล้วคุณก็เดินทางในธุรกิจนี้นะคะได้ อย่างแน่นอน แล้ววันนี้อย่าลืมนะคะดูรายละเอียดทุกๆรายละเอียดที่อยู่บนเวทีให้อย่างดี มันจะมีทั้งความรักความสำเร็จ แล้วก็มีการเรียนรู้ทั้งหมดในนี้ นั่งฟังแล้วตั้งใจฟังนะคะธุรกิจ Atomy ไม่ใช่ธุรกิจโอ้โอ้อวดนะคะเป็นธุรกิจของความเป็นจริง อยากให้ทุกคน มีฝันแล้วก็กลับมาฝันกับ Atomy ด้วยพร้อมๆไปกับพวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะ